สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็น อี พี สี่ แล้วนะครับในการจัดการหรือว่าแก้ไขเกี่ยวกับคลิปวิดีโอของเรานะครับ ถ้าคลิปวิดีโอของเราอัดเสียงมาแล้วเสียงเบามากเลยนะครับ เราจะมีวิธีการนะครับทำให้เสียงคลิปวิดีโอของเรานี่มีความดังขึ้นมากกว่าเดิมนะเราจะมีวิธีการทำยังไงนะครับ เดี๋ยวจะมาแนะนำกันในคลิปนี้ครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราก็เข้ามาที่เว็บ หนึ่ง สอง สาม แอป ดอท คอม เช่นเคยนะครับ เมื่อเข้ามาที่เว็บนี้นะครับ ให้เลื่อนมาที่ Video Tool นะครับ มาตรงนะครับ เครื่องมือนี้ครับ Change Volume นะครับ Change Volume นะครับ ให้เราคลิกเข้าไปที่ Change Volume ครับ จากนั้นทำการอัปโหลดไฟล์วิดีโอของเราโดยการกดปุ่ม Open File ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะ เลือกตัวอย่างนะครับ วิดีโอ อ่าวิดีโอ ห้า นี่ก็แล้วกันนะครับ เสียงเบามากนะครับ เมื่อเราอัปโหลดวิดีโอของเราขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองฟังเสียงก่อนนะครับ ผมจะคลิกที่ลอง play ดูนะครับ
สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อก็จะมาแนะนำการทำสื่อการสอนนะครับ ในรูปแบบของ
โอ้เบามากเลยนะครับ ทีนี้นะครับเราจะมีวิธีการอัปโหลดเสียงให้ดังขึ้นยังไง สังเกตด้านล่างนี้นะครับ จะเป็น volume เสียงนะครับ ตรงนี้มีเลขศูนย์อยู่นะครับ แล้วก็เป็นรูปลำโพงตรงนี้นะครับ ให้เรานะครับเอาเมาส์นะครับ มันจะเป็นรูปมือนะครับ มาใส่ตรงวงกลมตรงนี้กดเมาส์แช่ไว้นะครับ และลากมาทางขวามือนะครับ สังเกตตรงนี้จะมีตัวเลขนะครับ จะมีตัวเลขเพิ่มขึ้น ว่าเราจะอัพเสียงขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับสมมติว่าผมเอาขึ้นมาสัก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก่อนนะครับ จากนั้นก็ทดสอบฟังเสียงใหม่ครับ
คลิปวิดีโอการ์ตูนภาพเคลื่อนไหวให้น่า
อ่า เสียงเริ่มดังชัดขึ้นมาแล้วนะครับ จากที่เบามากๆนะครับ จากนั้นนะครับลองอัดเต็มที่เลยนะครับ ได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ สามร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ พอ สามร้อยเปอร์เซ็นต์เสร็จนะครับ เดี๋ยวผมจะลองฟังเสียงอีกครั้งหนึ่งครับ
ใจนะครับ มีวิธีการทำอย่างไรบ้างลองดูอย่างฟังดังนี้ครับ
โอ้เสียงดังคมชัดเลยนะครับ จากที่นะครับ
สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อก็จะมาแนะนำการทำสื่อการสอนนะครับ
นะครับ
ในรูปแบบของคลิปวิดีโอการ์ตูนภาพเคลื่อนไหวให้น่าสนใจนะครับ มีวิธีการทำอย่างไรบ้าง
อ่าโอเคครับ หลังจากที่เราทำการยกระดับเสียงขึ้นมานะครับ ถ้าเดิมคลิปของเรานะครับ มันดังอยู่แต่ดังไม่มากนะครับ พอเรา up level ขึ้นมาแบบนี้เสียงก็จะดังชัดเจนเลยนะครับ อันนี้ผมลองปรับให้เป็นเสียงเบาๆนะครับ เพื่อจะให้เห็นความแตกต่างนะครับ ระหว่างการที่ยังไม่ได้ เพิ่ม volume หรือว่าเพิ่มเสียงกับที่เพิ่มแล้วนะครับ ให้เห็นความแตกต่าง พอเราเพิ่มเสียงแบบนี้เสร็จแล้วก็ save ครับ กดปุ่ม save ครับ แล้วมันก็จะ encoding นะครับ แล้วก็รอสักครู่ก็กดเซฟครับ วิดีโอที่ปรับเสียงเรียบร้อยนะครับ แล้วผมก็จะตั้งชื่อเป็นวิดีโอห้าในวงเล็บออนไลน์กดเซฟครับ ทีนี้ผมจะลองมาเปรียบเทียบกันดูระหว่างนะครับ ยังไม่ได้ยกเสียงกับที่ปรับเสียงแล้วนะครับ ตัวที่ยังไม่ได้ปรับเสียงนะครับ ชื่อว่าวิดีโอห้านะครับวิดีโอสาม สี่ห้าอ่ะตัวนี้วิดีโอห้านะครับ คือต้นฉบับนะครับ
สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อก็จะมาแนะนำ
อ่า หลังจากที่นะครับอัพเสียงแล้วนะครับ หลังจากที่อัพเสียงแล้วก็จะเป็น วิดีโอห้าในวงเล็บ ออนไลน์นะครับ ผมเอามาไว้ในเดสก์ท็อปไปอยู่ตรงไหนนะครับ ขอ refresh ดูซิ อ่าอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาลองฟังเมื่อ อัปโหลดอ่าไม่ใช่อัปโหลดตัวที เมื่อปรับ volume ให้ดังขึ้นแล้วนะครับ
สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อก็จะมาแนะนำการทำสื่อการสอนนะครับ
อ่าโอเค
ในรูปแบบของคลิปวิดีโอการ์ตูน
อ่าแตกต่างกันแน่นอนนะครับ เสียงดังชัดขึ้นกว่าเดิมนะครับ ยังไงก็นะครับไปลองปรับนะครับวิดีโอของเรานะครับ ให้มีเสียงดังฟังชัดนะครับ ก่อนที่จะแชร์หรืออัปโหลดไปที่ YouTube หรือให้คนอื่นได้ดูคลิปของเรานะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ